สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ vivo Y ศูนย์ สอง T นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ vivo นั่นเองนะ เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ เปิดตัวมาในราคาเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือปุ่มกด แล้วอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกว่ารองรับแอปธนาคารได้อะไรแบบนี้เนาะ รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับสเปคด้านหลังกล่องเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งอะไรมากมายนะครับ จะมีแจ้งในเรื่องของ แรม นะครับ ที่ได้เป็น แรม สี่ บวกกับอีก สี่ กิก Extended RAM นั่นเองนะครับ และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ หน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็น เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันหน่อยนะครับ ดูรูปร่างหน้าตาอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับ เราก็จะเจอกับตัว vivo วาย ศูนย์ สอง ที นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ และบัตรรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้อ่ะวางไว้ก่อนนะ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะซึ่งพอร์ตของเขานะครับจะเป็น Micro ยู เอส บี นะ เออ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าทุกวันนี้ยังหลงเหลืออยู่นะครับชิ้นต่อมาทุกคนจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขาแบนนะครับ การจ่ายไฟสำหรับหัวชาร์จตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ vivo วาย ศูนย์ สอง ที นะครับทุกคน ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องนะ มาดูกันหน่อย โมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แล้วก็จะมีวงกลมวงใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่บนฐาน มีกล้องมาให้ใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นแฟลช แอล อี ดี นะครับ ขอบของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ ตัวนี้ บริเวณมุมเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์มุมโค้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเจอกับไมค์สนทนานะครับ และช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับ ตรงเนี้ยน่าเสียดายมากๆเลยคือหลายๆแบรนด์เขาเลิกใช้ไปแล้วนะ เออ แต่นี่ก็ยังใส่มาให้อยู่ เข้าใจได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ แต่หลายๆแบรนด์เขาก็เปลี่ยนเป็น Type C กันหมดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง และปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะเจอกับลำโพงนั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเจอกับช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะ และขอบของหน้าจอนะครับก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะ ส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยจะเป็นขอบด้านล่างนะครับ สีสันของหน้าจอก็เป็นระดับเริ่มต้นนะ สีอาจจะไม่ได้สดมากนะครับ การเพิ่มแสงเนี่ยผมเพิ่มเกือบสุดแล้วนะ อันนี้คือเพิ่มจนสุดนะครับ สีสันหน้าจอจะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งนะ เหมาะกับการใช้ภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน ภายในของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ สีสันของหน้าจอ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามเรทราคาเนาะ นี่คือสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นนะครับ สีสันความคมชัดมันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่ดูตรงๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเผื่อว่ามีการเอียงอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเกิดเงาสะท้อนบนหน้าจอได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ดูตรงๆแบบนี้แหละทุกคน ในส่วนของอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ แน่นอนเราว่าเป็นระดับเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่ง feeling การไถฟีดข่าวเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะ ถือว่าทำได้ดีตามเรทราคานะครับ แล้วการใช้งานสองหน้าจอเนี่ยมันรองรับหรือเปล่ามาดูกันนะครับ รุ่นนี้ไม่รองรับการใช้งานสองหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เล่นได้แอปเดียวหน้าจอเดียวนะครับ ในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้รองรับการโคลนแอปได้นะครับ เผื่อว่าใครมี Facebook สอง อัน Instagram สอง อัน อะไรแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถใช้งานสอง Account ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่ามองตัวหนังสือไม่ค่อยชัดไม่ถนัดตาอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแบบตัวหนาได้ด้วยนะ ซึ่งผมก็ชอบฟังก์ชันนี้มากๆเลย มันทำให้เวลาที่เราดูเมนูต่างๆ มันอ่านง่ายเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับสำหรับรุ่นเนี้ยชิปเซ็ตเลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับชิปเซ็ตก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ คือชิปเซ็ตตัวนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ มาพร้อมกับ clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ สถาปัตยกรรมจะอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ ในส่วนของ แรม เนี่ย รุ่นนี้ให้ แรม มาที่ สี่ กิก พร้อมฟังก์ชัน Extended RAM นะครับ ขยาย แรม เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ กิก เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ แปด กิกด้วยกันนะ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ หกสิ สี่ กิกนะครับ ถ้าไปเทียบกับตัว vivo วาย ศูนย์ สอง เอส รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะได้แค่ แรม สาม รอม สามสิบสอง เท่านั้นเองนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้เป็น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เลยนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณปัจจุบันแล้วนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสาม นะครับ พวกเมนูต่างๆ ไอคอนต่างๆ พวก ยู ไอ อะไรแบบเนี้ย เหมือนกันเลยกับตัวรุ่นพี่ที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างตัว vivo วาย สิบเจ็ด เอส นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังมีมาให้ใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ นั่นก็คือความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือสุดเลยจะเป็นโหมดพาโนรามานะครับ หมวดหมู่ต่อมาจะเป็นการถ่ายภาพคนนะครับ โหมดภาพคนก็มี Beauty มาให้ใช้งานได้ด้วยนะครับ สามารถขัดผิวได้ เปลี่ยนโทนสีผิวและปรับความขาวนะครับ ส่วนโหมดท่าทางเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานนะ เผื่อว่าใครคิดท่าโพสไม่ออกอะไรแบบเนี้ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยครับ โหมดต่อมาจะเป็นโหมดภาพถ่ายนะครับ ถ้าเป็นโหมดภาพถ่ายเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการตั้งเปิดแบบออโต้นะ ส่วนโหมดวิดีโอกล้องหลังนะครับ อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ เช่นเดียวกันเลยกับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถอัดได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี Live Photo นะครับ Time-lapse โหมด Pro และโหมดเอกสารนะครับ มาดูกันที่รูปถ่ายกันหน่อยนะครับ อ้าว กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าเป็นกล้องหน้าที่ถ่ายได้คมชัดมากๆนะครับ ซูมดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับทุกคน ผิวหน้าของผมเนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อาจจะเห็นริ้วรอยบ้างนิดหน่อยบริเวณหน้าผากนะครับ ค่า Beauty เนี่ยคือเซตมาจากโรงงานนะ ผมไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสีสันของรูปภาพเนี่ยก็อาจจะจืดกว่าความเป็นจริงนิดหน่อยนะ อ่า แต่ว่าในเรื่องของการเกลี่ยผิวอะไรแบบนี้ผมชอบเลย สลับมาเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างนะครับ การเกลี่ยผิวก็ยังทำได้เรียบเนียนเหมือนกันเลยกับการถ่ายแบบปกตินะครับ สีสันโทนสีโทนแสงเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับ การตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังผมว่าทำได้ดีเลยนะ อาจจะมีฟุ้งๆบ้างบริเวณขอบเส้นผมนิดหน่อยนะครับส่วนบริเวณขอบเสื้อบริเวณแขนอะไรแบบนี้ผมว่าเขาตัดได้ค่อนข้างเนียนมาก สลับมาเป็นกล้องหลังกันบ้างนะครับ ผมใช้โหมดภาพถ่ายนะ อ่า ตัวนี้นะครับ ความคมชัดต้องบอกว่าโอ้โหชัดมากทุกคน ตัวหนังสือคมนะครับ เห็นรายละเอียดส่วนที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะทุกคนเห็นไหม ตัวหนังสือคมมากเลยครับ สลับมาเป็นการถ่ายกลางแจ้งดูบ้างทุกคนนี่ถ่ายดอกกุหลาบนะครับกลีบดอกเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ภาพสวยคมด้วยนะครับบริเวณเกสรก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ฉากด้านหลังเป็นยังไงพวกใบไม้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะจะมีส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะเบลอบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราโฟกัสการถ่ายดอกไม้นะครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับ test มาให้ดูเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับถ่ายดอกกุหลาบนะถ่ายได้คมชัดดีมากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีแดดแต่ว่าสีสันวิดีโอค่อนข้างสว่างสดใสดีทีเดียวนะครับอาจจะมีแสงวูบวาบบ้างเป็นบางครั้งบางคราวซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับมือถือในเรทราคาประหยัดนะครับ สามพัน กว่าบาทเนี่ยถ่ายได้ประมาณนี้ผมว่าค่อนข้างดีมากแล้วนะ เรามาเช็คกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ลำโพงมีตัวเดียวนะครับจะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนั่นเองคุณภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามเรทราคานะครับอยู่ในระดับที่พอฟังได้ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
ส่วนแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับและนี่ก็คือ พรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo วาย ศูนย์ สอง ที นะครับเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นจากทางแบรนด์ vivo นั่นเองนะครับถ้าเราไปเทียบกับรุ่นเก่าก่อนหน้านี้แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของ แรมกับ รอม นั่นเองนะครับตัวเก่าเนี่ยจะได้เป็นตัว แรม สาม รอม สามสิบสอง นะแต่ว่าตัวนี้คุณได้เป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เลยครับพวก ซี พี ยู เนี่ยยังคงได้เป็นตัวเก่าอยู่นะนั่นก็คือ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับแบตเตอรี่ยังคงได้มาเท่าเดิม ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์เนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับเผื่อว่าใครอยากจะเปลี่ยนมือถือปุ่มกดเนี่ยมาใช้สมาร์ทโฟนแล้วอยากจะได้สมาร์ทโฟนราคาประหยัดราคาเริ่มต้นที่แบบว่าสามารถใช้งานระยะยาวได้เพราะว่าทางแบรนด์ vivo เนี่ยเขาก็มีอัปเดตพวก patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยไปหาซื้อแถวบ้านได้นะเพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านขายมือถือทั่วไปเลยหรือใครจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับรุ่นนี้ก็มีวางจำหน่ายทั้ง Lazada และ Shopee เลยครับซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ